ยช่วงนี้ฝนตกอย่างบ่อยหารถ SUV สักคันอย่างเลยเว้ย แต่นี้รถ SUV อย่างเยอะ เฮ้ย รถอะไรจอดอยู่เลยไหมน่ะโอ้จอดกันตรงเป๊ะอย่างกันนัดกันมา โอ้โหรถอย่างสวยไฟกระพริบแป๊บๆด้วย ฮัลโหลพี่
ครับสวัสดีครับ
นี่พี่รถพี่ป่ะครับเนี่ย
อ๋อ ใช่เลยครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับผมเจ้าตัวนี้
โอ้โห
อ่า
รถสวยมากเลยพี่รถ SUV ใช่ไหมครับเนี่ยคันนี้
อยาก ใช่ใช่อยากลองพาชมรอบๆหน่อยไหม
เฮ้ยเอาพี่น่าสนใจมากเลย
ไป เดี๋ยวลองพาชมเจ้าตัว MG HS ตัวนี้ดีกว่าปะว่าจะเป็นยังไง อยากแนะนำนะครับ เจ้าตัวนี้คือเจ้า MG HS 1.5 เท่านั้นเอง สีขาวแบบนี้เลยครับ
โอ้คันนี้
เรียกได้ว่าปะเป็นไง
มันเป็นรถไฟฟ้าหรือมันเป็นรถน้ำมันครับพี่
เป็นรถน้ำมันครับผม เรียกได้ว่าเป็นตัว
โอ้
เพราะว่าประหยัดน้ำมันนะ ตัวเครื่องเนี่ยเพียงแค่ 1.5 เท่านั้นเองครับ
โอ
เห็นแล้วชอบ้ไหม
ชอบพี่หน้าเท่หน้ามันอย่างเท่เลยพี่
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวลองให้ดูตั้งแต่ไฟเลี้ยวด้านหน้าเลยดีกว่า เป็นยังไงครับตัวเป็นยังไง จะเป็นแบบ LED ดวงหน้าเนี่ยจะเป็นแบบกระจังผึ้งสีดำนะครับ เรียกได้ว่าตัดกับสีขาว เห็นแล้วรู้สึกว่าแบบสวยงามสบายตา
ใช่พี่สวยมากพี่
สีเดิมๆทั้งคันเลยนะครับเนี่ย
โอ้ย
ใช
สว่ยจัด
ชอบอะไรที่คันนี้ตั้งแต่แรกครับผม
โอ้โหชอบตรงผมเห็นแวบๆเลยนะหลังคามันดูเหมือนจะเป็นหลังคาสลูปเลยเดินมาดูก่อนเลยพี่คันนี้
มันเด่นนะ จุดเด่นมันมีหลายคันเลย หลายอย่างด้วยแต่ว่าคันนี้จุดเด่นของมันคืออย่างที่บอกครับ เป็นเจ้าตัว MG ประหยัดน้ำมันตัวหนึ่งเลยออปชั่นของมันนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้เลยตัวกระจกไฟฟ้าข้างเห็นไหมครับ แถมนี่ตรงนี้เห็นไหมเล็ก ๆ ตรงนี้รู้ไหมครับ อันนี้อะไร
อะไรอะพี่ใช่มันดูเหมือนกล้องเลยมันคืออะไรอะพี่
ใช่ อันนี้คือกล้อง 360 องศานะครับ
โอ้
กล้องนี้เราสามารถที่จะดูจากข้างในรถเพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่ได้เลยนะแต่เดี๋ยวพาไปดูข้างใน ดูตรงนี้เป็นแบบนี้ แต่ดูข้างในก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ตัวโครเมียมนะครับ
เป็นคนละอย่างกัน
แต่งมาเรียบร้อยแล้ว ทั้งตัวแบบกระจก หรือว่าแบบแหลกหลังคา เรามีมาให้พร้อมครับผม เจ้าตัวนี้
โอ้นี่พร้อมออกทริปเลยใช่ไหมพี่
ใช่แล้วครับเรามาดูข้างหลังดีกว่าว่าข้างหลังของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ
โอ้
พื้นที่เป็นไงครับ กว้างขวางไหม
ยยังกว้าง โอ้นี่แอบสังเกตเห็นนิดนึงอันนี้มันพับได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผมเนี่ยเราสามารถที่จะพับเบาะเข้าไปได้เลยนะครับ
อ๋อ โอ้ดึงแล้วก็ดันไปเลยใช่ไหมพี่
กดเสร็จปุ๊บ ใช่
โอ้โทษทีไม่มีแรงเท่าไหร่ผม <laughs> แต่ถ้าดึงจากตรงนู้นน่าจะง่ายกว่า
ใช่เห็นแล้วรู้สึกชอบไหมครับเจ้าตัวนี้
ชอบเลยพี่มีที่ไอ้นี่มีที่ปิดไอ้นี่ด้วย
นี่ อย่างที่บอกไปนะเจ้าตัวนี้คือเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะ อย่างบางคนที่เขาขายของออนไลน์ใช่ไหมแล้วแบบส่วนใหญ่ก็ขับกันแค่อยู่ข้างหน้า2คน อันนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะ แต่ถ้าเกิดสมมติเราอยากจะมีครอบครัวเด็กเล็กๆเนี่ยข้างในก็กว้างขวางนะ นั่งได้ 4-5 คนแบบสบายๆเลยครับ แถมข้างหลังเนี่ยพื้นที่ขนของขนสัมภาระอะไรก็กว้างขนาดนี้เลย
ผมว่านะถ้าพับเรียบเรียบสองฝั่งแบบดีๆนี่น่าจะจอดนอนได้เลยนะพี่มีหลังคาด้วยผมเห็นแวบๆนะ
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวตัวซันรูฟตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไง
โหได้เลยพี่
เดี๋ยวพาไปชมข้างหลังอีกนิดนึงว่าแบบข้างหลังเนี่ยมันเป็นยังไง ตัวข้างหลังของเจ้าตัว MG นี่ครับเบาะเนี่ยจะเป็นแบบสีแดงตัดกับสีดำเลย เรียกได้ว่าสวยงามครับผมสภาพเดิมๆ
โอ้โห
สังเกตได้จากตรงตะเข็บเลยนะอยากให้ลองดู อยากให้น้องดูนะครับ ตรงตะเข็บเนี่ยเรียกได้ว่าแทบยังไม่มีริ้วรอยแบบที่มันจะเป็นตะเข็บ หรือว่ารอยเข็มโผล่มาเลย
โอ้โหตัดเนียนกิ๊บเลยพี่อย่างสวยเลย
ใช่สภาพใหม่มากเลยครับเดี๋ยวลองให้ดูตรงนี้ด้วย
โอ้
เบาะตรงกลางปึ้งเป็นไง เดี๋ยวดูกิมมิคตรงนี้นะ
โหสียังสวย
กดปุ๊บ นี่
อ๋อ
อันนี้คือ
ค่อยๆออก
ใช่ใช่อันนี้เป็นที่วางแก้วนะครับ ส่วนตรงนี้ปุ๊บเป็นที่ซ่อนตังค์
โอ้ย
ไม่ใช่หยอกหยอกหยอกแต่
แบบเป็นที่ซ่อนตังค์แล้วเดี๋ยวนี้
ใช่แต่ว่าเรียกได้ว่ากิมมิคของเจ้าตัว MG เนี่ยมีลูกเล่นให้เราเล่นได้หลายอย่างมากเลยนะ แถมมีแอร์ตรงกลางด้วยนะครับผมตรงนี้ แล้วก็สาย USB ข้างล่าง สามารถเสียบที่จะชาร์จแบตอะไรได้อย่างเรียบร้อยเลย
แบบนี้คนข้างหลังไม่ร้อนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมเรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกครบครันทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังเลยป่ะเราจะเหลือตัวข้างในกัน มาดูกันดีกว่าว่าข้างในของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามกันมาเลยครับ
ได้เลยพี่ไปกันเลย
เป็นยังไงบ้างครับ เนี่ยลองเข้ามาดูข้างในเจ้าตัว MG ตัวนี้แล้วชอบไหมครับผม
โอ้โหพี่สุดยอดมากเลย ภายในยังสวยนี่มีแสงข้างใต้ด้วยเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ เป็นตัวกิมมิคของเจ้าตัวนี้เลยนะ
แล้วมันมี option อะไรบ้างครับพี่ดูลายตายหมดเลยของเยอะมาก
อ๋อ อ่ะโอเค งั้นเราเริ่มจากคอนโซลตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบลดเสียงเพิ่มเสียงครับผมเกี่ยวกับเรื่องของวิทยุเนอะแบบอันนี้มันจะเป็นส่วนของที่ไม่ให้คนข้างเนี่ยเขาบังคับ แต่ส่วนที่ให้คนขับบังคับเนี่ยจะอยู่ตรงพวงมาลัยเรียกว่าไม่ต้องแย่งกันกดเลยก็ว่าได้
โอ้อยากใครอยากลดอยากเพิ่มนี่กด control ที่ได้เลย
ใช่ครับผมแย่งกันมันเลย ทีนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ control ตรงส่วนหน้าจอตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่เรา control ตัว touch screen ตรงนี้ครับผม
โอ้ห
เรียกได้ว่า
น้าจอใหญ่ๆอันนี้เลยอ่ะพี่
ใช่ครับผมเล่นได้เพลินๆเลย อย่างที่บอกไปอันนี้ของค่อนข้างคนขับ หรือคนขับจะดูก็ได้ แต่คนขับเนี่ยจะมีส่วนตัวเนี่ยอยู่ตรงตัวนี้เลย คือต้องเรียก
โอ้นี่แยกระหว่างคนขับกับคนใช้ด้วย
ใช่ใช่ต้องเรียกว่าอย่างคนขับนะ
โอ้โห
เราสามารถที่จะกดบังคับวิทยุจากตรงนี้ได้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเราเปลี่ยนเนี่ยกดเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นโหมดวิทยุ Navigator Bluetooth อะไรคนขับก็บังคับส่วนตัวได้จากตรงนี้เหมือนกัน
โอ้โห
เรียกว่าอย่างที่บอกครับไม่ต้องแย่งกันเลยระหว่างคนขับกับคนนั่งข้างๆ
โอ้ย control ได้ทั้งคู่เลยโอ้สุดยอดมาก
ใช่ครับผม แล้วก็ตัวของระบบเกียร์ของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบเกียร์แบบออโต้นะครับเนี่ยตัวปุ่มไฟตัวปุ่มปรับโหมด และแถมยังมีกล้อง 360 องศาด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวผมลองกดไปปุ๊บ เราก็จะสามารถมองได้รอบคันเลยนะครับเนี่ยปรับเปลี่ยนได้เลยว่าจะให้เป็นแบบ
โอ้โห
2D หรือว่าจะเป็นแบบ 3D เราสามารถที่จะเลือกได้จากหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ
โอ้ย อย่างนี้นี่ถอยจอดหรือขับยังไงสะดวกสบายมากเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมเรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้นะตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณผู้ชาย หรือว่าคุณผู้หญิงขับไปเพลินๆแน่นอนนะครับ โอเค option ข้างในต่อนะครับ คราวนี้มาถึงเจ้าตัวของคนขับกันบ้าง ตัวคนขับครับอย่างที่บอกว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction ครับควบคุมสั่งการด้วยเสียง การโทร บังคับวิทยุหรือก็แล้วแต่ และแถมยังมีโหมดนี้ด้วยนะครับ Super Sport ให้ความรู้สึกแบบขับขี่ได้อย่างแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้
มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยเปลี่ยนโหมดได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
วันนี้มัน SUV จริงๆป่ะเนี่ยคันนี้
เรียกว่าครบครันเลยนะเจ้าตัวนี้แถมด้วยตรงนี้ครับก็จะเป็นคอนโซลเกี่ยวกับควบคุมพวกกระจกมองข้างกระจกเปิดปิดอะไรแล้วก็ควบคุมได้ตรงนี้แถมสังเกตนะครับเป็นแถบสีแดงตัดกับสีดำเรียกได้ว่า
โอ้ยไฟ
สวยงามใช่สวยงามมากเลยครับและให้ดูนะตะเข็บเนี่ยยังอยู่ครบทุกเม็ดเรียกได้ว่าสภาพเนี่ยยังใหม่กริบอยู่เลยตรงนี้
จะจับป้ายแดงนะพี่นะโอ้โหสุดยอด
ใช่ครับผม ส่วนสำคัญที่ไม่แพ้กันมันอยู่ข้างบนตรงนี้ครับผมข้างบนของตรงนี้ก็คือตัวซันรูฟนั่นเองครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะปึ้งเห็นไหมครับตัวซันรูฟเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกิมมิคที่สำหรับคนที่ชอบออกท่องเที่ยวต่างจังหวัดละกัน สามารถที่จะทำแสงรับลมจากต่างจังหวัดได้ แต่ไม่เหมาะกับที่จะเปิดในกรุงเทพแล้วก็เขตปริมณฑลที่รถติดๆนะครับ อันนี้แทนที่เราจะได้รับแสงรับอะไรจะกลายเป็นรับควันเข้ามาแทน แถมยังเป็นแบบออโต้ด้วยนะเนี่ยกดทีปุ๊บเราก็ไม่ต้องที่จะแบบมานั่งกดยาวๆเนี่ยกดทีปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะปิดเองให้อัตโนมัติ เรียกได้ว่าเรียบร้อยเลย
โอ้ยแต่ panoramic เลยว่าครับเนี่ยพี่โอ้โหยาวไปถึงข้างหลังเลย
ใช่ครับปกติเนี่ยซันรูฟเนี่ยมันจะกว้างแค่ประมาณนี้เนอะแต่ของคันนี้นะจะเป็น
ใช่พี่
panoramic ยาวไปถึงข้างหลังนะครับเรียกว่าคนข้างหลังเนี่ยก็เห็นวิวได้อย่างเต็มที่เช่นกันนะครับผม
โอ้สะดวกสบายสุด
ใช่แถมเบาะเนี่ยยังเป็นแบบเบาะไฟฟ้าด้วยนะปรับเปลี่ยนง่ายดายสะดวกมากเลยเนี่ยกดทีแบบลื่นปื๊ดปื้นปื๊ด
ๆแบบเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนี่พี่ผมเพิ่งเห็นข้างๆตรงนี้เลย
ใช่ครับผม เนี่ยปรับได้แบบสบายสบายเต็มที่เลยเนี่ยยกสูงยกอะไรเต็มที่เลยครับผมอย่างที่บอกไปครับเจ้าคันนี้นะครับเพิ่งจะเข้ามาใหม่เลยราคาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับราคาถูกมากตัวนี้ประมาณแค่600,000 กว่าๆเท่านั้นเองแถมอย่างเงี้ยราคาเนี้ยยังไม่รวมส่วนลดด้วยนะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจลองติดต่อแล้วก็เข้ามาดูตัวจริงได้เลยนะครับผมและที่สำคัญอีกอย่างครับไมล์เจ้าตัวนี้นะครับให้ทายเท่าไหร่ครับ ลองคิด
อ่า ผมว่ามันน่าจะถึงแสนไหมพี่ รถมือสองมันส่วนใหญ่ไม่มันชอบถึงแสน อันนี้ถึงแสนไหมพี่
โอเค งั้นเฉลยนะครับเจ้าไมล์ตัวนี้เพียงแค่ 50,000 เท่านั้นเองนะครับ
โอ้โหน้อยจัด
ใช่น้อยกว่าที่คิดไว้นั่งครึ่งนึงเลยอ่ะในราคานี้นะผมว่าคุ้มสุดๆเลยอ่ะเพราะเจ้าตัวนี้คันนี้นะเราไปออกป้ายแดงนะผมว่ามีแบบเกือบล้านอ่ะ
เออใช่มันรถ SUV ป้ายแดงนี่ราคาแพงมากเลยนะ
ใช่ใช่ครับโอเคก็รีวิวคร่าวๆสำหรับตัวข้างในเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว MG ตัวนี้เรียกได้ว่าออปชั่นครบเครื่องสีสันอะไรใหม่หมดหากคุณสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยที่ PC Car Center ราชพฤกษ์นะครับจังหวัดนนทบุรียินดีให้บริการครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ด้านล่างนะครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับ